อ่ะก็กลับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม อี พี ที่สามมาดูสูตร สอง ตัวบนชุด เต็มนะครับ อ่ะการทำงานของผมก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะลงสเต็ปแรกๆไปก่อนก็คือจะเป็นชุดเต็มเสร็จแล้วค่อยไปตัดหรือไปเน้นจากสูตรที่นำมาประกบนะครับ นะ เป้าหมายไม่ได้ให้เอาหมดเออใครอยากจะเอาหมดก็แล้วแต่ แล้วแต่เจ้า <laughs> เออนะเฮ้ยผมเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ผมก็งงเหมือนกันนะ คือ <laughs> แต่ละช่องเขาก็ทำตามสเต็ปนะครับสเต็ปของเขาก็คือนำ มันจะต้องมีสูตรหลัก ที่เขาจะนำไปเปรียบเทียบก็คือจะต้องเป็นสูตรชุดเต็ม เสร็จแล้วค่อยทำสเต็ปสูตรที่เด่นสูตรอื่นสูตรตัดมาประกบนะครับ นะ ชุดเต็มชุดนี้ทำให้ผมก็ประกบเข้าแล้วจับเข้า สามตัว สามตัวไม่ตรงนะเข้าตัวโตดก็คือ เอ่อห้าสามหก ก็ออกไปที่สามห้าหกนะมันมีประโยชน์นะครับเพราะว่า ชุดเต็มเราจะได้เน้นตัวเลขถูกอย่างงวดนี้ผมไม่เน้นที่สี่กับสามทีนี้มันไม่มาตามนี้ รอบก่อนมันมามันมาสองตัวในสูตรในชุดนี้แต่รอบนี้มันไม่มานะครับก็คือมันมาเป็นตัวโต๊ดก็คือสามห้ากับสามหกซึ่งเลขสามมันอยู่ในกับเลขสี่เป็นอยู่ในเคสที่ผมจะเน้นบนอยู่แล้วนะครับ เออเน้นบนแล้วดับดับผมก็ลงตรงนี้ให้อยู่ว่าดับตรงนี้ดับอะไรถ้าสูตรดับใครก็ไม่รู้อ่าไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่ามันจะดับ ตามนั้นหรือเปล่าแต่มันก็คือสถิติที่มันเดินมามันอาจจะมีหลุด นะได้นะครับไม่มี สูตรไหนที่เดินดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหลุดนะครับ เข้าใจด้วยนะครับอย่างเช่นงวดนี้นะครับบนผมก็เน้นที่จะต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการคำนวณมันจะต้องไปตามสเต็ปสเต็ปของผมมันจะต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ทำไมผมถึงไม่ไม่เน้นตรงจุดนี้ถ้างั้นผมจะจับไม่ถูก นะครับผมจะจับสามตัวไม่ถูกถ้าผมไปเน้นจุดนี้เพราะอะไรผมก็มีวิธีการคำนวณของผมมาก็คือมันจะต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ประกอบในชุดสามตัว แล้วก็เด่นวันจันทร์มันก็มีประโยชน์เพราะอะไรเด่นวันจันทร์หก เก้า สามเพราะฉะนั้นมันก็จะตกอยู่ประมาณนี้ ตัวเลขมันก็จะต้องอยู่ประมาณนี้ในโซน นะครับในโซนนี้ที่เราจะวิเคราะห์กันต่อไปนะครับอันนี้คือวิธีการคำนวณของ ช่องที่เขาทำเป็นสเต็ปนะครับ นะ ไม่ใช่ว่าจับตัวเลขขึ้นมาแล้วก็อ่ะโยนให้ไปเลยนะอันนั้นตัวเดียวผมมีให้อยู่แล้วถ้าตัวเดียวถ้าตัวเน้นนะตัวเน้นจะมาไม่มาไม่รู้ นะครับ โอเคนะ ช่องของผมมันเป็นช่องการคำนวณตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องทำตัวเลขขึ้นมาให้ ได้เห็นสถิตินะครับไม่ใช่การจับแค่ตัวเลขออกมาแล้วก็ โยนให้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะมี เอฟ ซี ที่เขาชอบดูการคำนวณนะครับ นะมันก็มันจะมี ว่าเขาเห็นว่าสเต็ปมันเดินยังไงนะครับ ว่ามันมาตามนั้นไหมนะครับถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าๆจะรู้นะครับ ทุกช่องก็ทำอยู่ประมาณนี้ยกเว้นว่าช่องที่ให้ตัวเลขอย่างเดียวนะครับนั่นก็คือใครชอบแบบนั้นก็ตามแบบนั้นนะครับผมอ่ะทีนี้มาดู ชุดเต็มนะครับชุดสองตัวบน ชุดเต็มแล้วเราเข้าไปหาตัด จากแต้มจากตัวเด่นนะครับสเต็ปมันอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ อ่า อี พี ที่สาม อี พี นี้นะครับ สูตรสองตัวนี้จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกอย่างเป็นแค่การคำนวณถ้ารู้ก็ ผมก็ซื้อลอตเตอรี่เหมาหมดแผง <laughs> เออหรือใครรู้แค่ตัวเดียวบอกมาหน่อยจะซื้อลอตเตอรี่เหมาหมดแผง นะฮะอ่ะ สูตรนี้ ใช้ยังไงนะครับอันนี้ผมจะเน้นที่หลักสิบรอบที่แล้วนะครับหลักสิบผมหลุดก็คือมันไม่มีที่ เลขห้าเพราะว่าหลัก มาห้าหกใช่ไหมสามห้าหก สามห้าหกหลักหน่วยมาอยู่นะครับก็คือเลขหก ไอตัวเนี้ยไอตัวสามที่ผมเน้นน่ะมันดันว่ามันดันมาที่เป็น อืม เข้าเป็นหลักร้อยนะครับ มันกลายเป็นว่าเข้าตัวนี้สามตัวเนี่ย <laughs> เนาะก็เข้าแบบนี้นะ เออสามห้าสามหก <laughs> มันเข้าเป็นไม่ไม่เข้าหกสามเพราะหกสามผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะมาไหมสามห้าสามหกว่าสามหกอ่ะมันออกล่างงวดก่อนนะ ผมก็จับติดไว้อยู่คิดว่ากลัวเขาจะเอาตัวเดิมไม่ออกแต่เขาก็มึนออกหกห้าหกนะตอนแรกผมมองไว้อยู่ประมาณหกสามอ่ะเป็นไม่ได้อยู่ เนาะ อ่ะทีนี้มาดูซิสูตรหลักสิบหลักสิบรอบที่แล้วหลุดไปหลักร้อยงวดนี้น่าจะกลับมาเดินนะครับ หลักหมื่นศูนย์ บวกด้วยเอ่อสิบสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับทอหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็บวกเก้าของที่นะครับศูนย์บวกสามบวกเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองนะได้สอง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดนะครับ กี่ตัวหกตัว หรือเจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับตรงนี้ สี่ ห้า หกแล้วก็หลักหน่วยก็หกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หลักพันบวกด้วยร้อยบวกด้วยสองคงที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับตัวแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวเหมือนกันทีนี้ก็มาจับ คู่ชุดนะครับ คู่ชุดสองตัวไล่เลย สอง หนึ่งถึงสอง หก สอง หนึ่ง สอง สอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่เลขเบิ้ลเยอะนะเนี่ย สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หกนะครับ แล้วก็ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะครับ หกห้า หกหกเบิ้ลเยอะนะรอบนี้ อ่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับ อ่ะอันนี้มาดูดับ ดับสิบหน่วยรอบนี้ดับอะไร สิบหน่วยรอบนี้ดับที่ อ่ามีติดดับอยู่นะครับรอบที่แล้วผมให้ดับสองนะครับ รอบนี้ดับสิบหน่วยนะครับ ตัวนี้ครับ เลขสองครับ ติดดับสิบหน่วยนะครับก็คือเลขสอง เพราะฉะนั้นผมจะตัดสองออกรอบที่แล้วก็สองเหมือนกันผมก็ตัดออกเลยสอง สี่ถึงสอง เก้า นะครับอันนี้ตัดออกไม่อยู่ในการพิจารณานะครับโหวต โหวตโนครับตัวนี้โหวตโน สอง ห้า สอง หกมีอีกไหม โหวตโนออกแล้วสอง สาม สอง โหวตโนออกสี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง มีอีกไหมสองขอไม่มีอีกหน่อย สองนะครับหมดแล้วก็จะเหลือ สาม สาม หนึ่งถึงสาม หนึ่ง สาม สองข้ามเป็นสาม สามถึงสาม หก สี่ หนึ่งข้ามสี่ สาม สี่ หก ห้า หนึ่งข้ามห้า สาม ห้า หก หก หนึ่ง หก สองข้ามเป็นหก สาม หก หก เจ็ด หนึ่งข้ามเจ็ด สองเป็นเจ็ด สาม เจ็ด หกนะครับก็จะเหลือในโซนนี้ที่เราจะต้องมาพิจารณา นะครับผมตัดสองออกนะครับเพราะว่ามันดับ รอบที่แล้วก็ดับอยู่งวดนี้เอ่อออกวันอังคารดับอยู่ไหมคิดว่าน่าจะอยู่นะครับคิดว่าน่าจะอยู่นี่ตัดสองออกนะครับสิบหน่วย ตัดออกอันนี้ก็ตัด ตัดสองเนี่ยก็จะเหลือหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับอันนี้ติดดับสองไปแล้วนะ เนาะ เอ่อต่อไปก็ไปดูเอ่อ สเลเตสแบงสเลเตกับสแบง อืม อาจจะไม่เข้างวดที่แล้วเหมือนกันนะแต่มันก็ มันก็มีประโยชน์เกิดมันมานะครับเราก็ดูไป อ่ะรอบนี้นะครับสองไม่มีก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ตัวเลขไม่สูงมากไม่มีแปดไม่มีเก้าเลยเนาะก็รอบนี้ไม่มี เลขไม่สูงสองตัวบน ไม่มีแปดไม่มีเก้าเลยเหรอเสียดายว่ะ ชอบเก้าอยู่นะ <laughs> เสียดายว่ะทำไมเลขต่ำจังเลยอ่ะก็รอดูว่ามันจะต่ำเหมือนเดิมไหมรอบนี้ก็ไม่ไม่สูงเนาะสามหกห้าสามห้าหก ห้าหกตัวเดิมมาสามรอบติดไหมเออ <laughs> โอเค อี พี นี้นะครับฝากไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมให้ติดให้ดับสองไปก่อนละแล้วก็ตัดสองออกก็จะเหลือประมาณนี้ มันอาจจะไม่เข้าสองตัวอาจจะเข้า เป็นตัวโต๊ดอีกผมก็อาจจะจับเข้าอีกนะครับเพราะว่าสถิติวันอังคารผมรู้สึกว่า เราดูนะผมว่าค่อนข้างที่จะชัวร์เหมือนกันนะสถิติวันอังคารคือ ไอ้ล่าสุดผมให้อ่ะเข้านะคือตัวเด่นอ่ะเด่นวันอังคารมันต้องเป็นตัวไหน มันมารอบนี้ก็ผมว่าอาจจะมีเฮอีกนะครับ อ่ะโอเครอ อี พี ถัดไปก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับ